ตลาดหุ้นไทย จุดเปลี่ยนที่น่าสนใจกำลังจะเกิดขึ้นอะไรต่อไป 4 พฤศจิกายน 2568 8:38 น.วันนี้เรามาพูดถึงสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยที่น่าสนใจกันเถอะดัชนี SET50 Futures S50 Z25 มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ โดยมีแนวรับที่ 842 843 และ 840 จุดในขณะที่แนวต้านตั้งอยู่ที่ 853 854 และ 857 จุดแต่ที่น่าสนใจคือปัจจัยที่ส่งผลต่อตลาดในช่วงนี้มีอะไรบ้าง ดัชนีตลาดหุ้นไทยเคยดีดตัวขึ้นในช่วงเปิดตลาดแต่แรงขายที่เกิดขึ้นในระหว่างวันก็กดดันดัชนีให้ปิดตลาดลงทำให้ราคาหุ้นในหลายกลุ่มดีดตัวตอบรับปัจจัยบวกต่างๆอย่างเหมาะสมในช่วงนี้ตลาดกลับมาแกว่งตัวแคบรอติดตามปัจจัยใหม่ที่อาจส่งผลต่อการลงทุน แล้วปัจจัยเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ประเด็นสำคัญที่ต้องรอติดตามคือการรายงานข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐแต่ด้วยการปิดหน่วยงานของรัฐบาลทำให้ยังไม่มีข้อมูลบ่งชี้ที่ชัดเจนเพียงพอที่จะประเมินทิศทางดอกเบี้ยในอนาคตนอกจากนี้ประเด็นในประเทศยังมีอีกหลายอย่างเช่นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจและการแก้ไขปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนรวมถึงรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ของบริษัทจดทะเบียนที่มีแนวโน้มจะออกมาดีขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยบวกที่ช่วยให้การอ่อนตัวของดัชนีตลาดหุ้นไทยมีกรอบจำกัด สำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาโอกาสการเก็งกำไรในสัญญาเดือนแซดด้วยสัญญาณเตือนการอ่อนตัวทางเทคนิคแนะนำให้รอเปิดสถานะซื้อช่วงปรับตัวลงเข้าใกล้แนวรับบริเวณ 842 ถึง 843 จุดและมีจุดขายตัดขาดทุนอยู่ที่ 840 จุดในขณะที่แนวต้านสำหรับเก็งกำไรฝั่งขายอยู่ที่ 853 ถึง 854 จุดและมีจุดปิดสถานะตัดขาดทุนอยู่ที่ 857 จุด แต่นี่คือส่วนที่น่าสนใจใน Single Stock Future มีหุ้นที่น่าสนใจอยู่ 2 ตัวคือ ADVANC Future และ VGI Future ทั้ง 2 หุ้นนี้มีแนวรับที่น่าสนใจและอาจมีโอกาสในการเก็งกำไรระยะสั้น ADVANC Future ราคาหุ้น ADVANC ปิดตลาดลดลงต่อเนื่องแต่กลับมาเคลื่อนไหวใกล้แนวรับที่ 298299 บาทหากไม่กลับลงไปปิดต่ำกว่าแนวรับนี้แนะนำเปิดสถานะซื้อและมีจุดขายตัดขาดทุนอยู่ที่ 296 บาท VGI Future ราคาหุ้น VGI กลับมาเคลื่อนไหวใกล้แนวรับที่ 1.20 ถึง 1.21 บาท ซึ่งเป็นระดับที่เคยเป็นจุดดีดตัวกลับในการพักตัวลงในการซื้อขายเดือนกันยายนการเก็งกำไรระยะสั้นสามารถเปิดสถานะซื้อใกล้แนวรับดังกล่าวและมีจุดขายตัดขาดทุนอยู่ที่ 1.18 บาท คำถามสำคัญคุณคิดว่าตลาดหุ้นไทยจะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปปัจจัยใดที่คุณคิดว่าจะส่งผลต่อตลาดมากที่สุดมาร่วมพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ